<laughs> หัวเปียกแน่งานนี้เออจำจำ แม่แอนลงไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อยากให้โดนผลักไหม โกรธไหม
โกสิ
โกรธเหรอ นี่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  เห็นเจนสนุก อ่ะโอ้นี่นี่เรามาดูพระอาทิตย์กันดีกว่า โอ้ อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
น้องกาย
อ่าโอเคเรายังอยู่บ้าน
เด็กจิ๋วชิว
ชิวเอานะคะอ่าวันนี้อยู่กับแม่กวางนะอ่าแล้วก็นี่น้องนัชชาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ตอนสองตอนที่แล้วพาไปดูสตูไปดูบ้านมาแล้วอลังการไหมเกส
มากค่ะ
ใครยังไม่ดูก็กลับไปย้อนดูนะคะ
กลับไปย้อนดูได้นะคะ
วันนี้คลิปนี้ไปไหนฮะ
สระว่ายน้ำ
โอ้สระว่ายน้ำตรงนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยเห็นนั่นมันรีสอร์ทหรือเปล่าเนี่ย
นี่ บอกว่าไม่ได้ดูอย่างเดียวนะเราแบกของมาด้วยนะเนี่ย
มาเล่นด้วยมาเล่น
โอ้ขออนุญาตเล่นด้วยได้ไหมครับได้เลยเหรอเล่นด้วยไหมโอ้เล่นด้วยเหรอ
ได้เลยตามสบายค่ะ เล่นด้วยถ้าจะเล่นด้วยเหรอ
เล่นไหม เล่นเหรอโอเคทุกคนจะมาเล่นน้ำอ่ะเดี๋ยวเราลงกันก่อนนะนี่นี่แอนพามาดูนี้ก่อนนี่ตรงนี้เป็นมุมอะไรฮะ
อ่าไป
โอ้นั่งพักผ่อนโอ้ชิงช้าเหรอนะชา
อ๋อนักเก่งนั่งแล้ว
ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
นี่เหมือนเมื่อกี้มีใครแอบปิดไฟอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมีมีรีโมท
ไม่ไม่ใช่ค่ะอันนี้พัด
อ่ะ
อ๋อพัดลมอ่ะ
พัดลมพัด ในละ
โอเค
อ๋อแล้วนี่มีอ่างจากุซี่ด้วยอ๋
อาจจะมีจากุซี่ด้วย
ด้วยนะคะแล้วก็แบบต้นไม้ยัง
อ อ๋
ต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
เยอะอยู่เลย
อ
ต้นไม้ตรงนี้คือปลูกกันเอง ซื้อมาจากรังสิตบ้างบางบัวทองบ้างแล้วก็ปลูกเอง
อ๋อ
ว่ายน้ำสองตัว
จ้า
คือน้ำเนี่ยเป็นน้ำแร่กินได้มานะชากินให้ดู
ไม่เคยกินให้ดูไม่
มันมันยังไงครับช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
มันก็เป็นน้ำแร่นี่แหละ แล้วก็ปกติมันจะมีสากคลอรีนใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลเวลสูงขึ้นไปจะเป็นสากเกลือ
เกลือ
อืม
แต่สากเกลือเนี่ยคนทั่วไปไม่เข้าใจสากเกลือเนี่ยก็คือมันใช้เกลือที่เปลี่ยนเป็นคลอรีนเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราลงเล่นสาก
เราไป
จริงๆก็ไม่ใช่เกลืออยู่ดี
เกลือต้องเปลี่ยนคลอรีน
ใช่ใช่บางทีเราไป
อ๋อคือคลอรีนชนิดหนึ่ง
โรงแรมที่พูดว่าสระเกลือบางทีเราขึ้นมาเราก็ยังมีกลิ่นคลอรีนนิดๆอ่ามันคือ
จริงๆก็ไม่ใช่ อ่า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 
เพราะว่าเกลือมันก็เปลี่ยนเป็นคลอรีนอยู่ดี
แต่ว่ามันน้อยปริมาณน้อย
อ๋ออ๋อ
แต่ว่านี่ก็จะเหนือกว่าก็จะเป็นน้ำแร่ที่เป็นน้ำบริสุทธิ์ก็คืออ่าไม่ระคายผิวก็คือกินได้เลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่ใช้โลหะพวกทองแดงกับนิกเกิลในการฆ่าเชื้อโรค
โอ
เผื่อแบบเด็กๆว่ายน้ำสำลักน้ำเข้าปากอะไรเงี้ย
้
ไม่เป็นไร
พ่อแม่จะได้ไม่ต้องกังวลไง
โอ้ โอ้นี่
เราเราต้องเปิด
ล้ำจริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวเปิดน้ำตกให้ดู
อ๋อมีน้ำตกด้วยเหรอครับไหน
น้ำตก
ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะ
ตรงนี้หน่อย
อ๋อ
ตรงเล็ก
น้ำตกเล็กๆอ่ะอ่ะเรามาดูน้ำตกกันนะครับนี่ได้มีเสียงน้ำด้วยไงเนี่ยชอบตรงเนี้ยบ้านเขาจะมีตรงนี้เป็น center แล้วก็แบบรับแสงธรรมชาติเต็มๆเนาะแล้วก็แบบทุกห้องเนี่ยจะมองเห็นเออทุกห้องจะมองเห็นมาตรงนี้
ได้
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมุมมุมนั่งเล่น แล้วก็มีฉากฉากเป็นน้ำตกใช่ไหมฮะโอ้
สวยมาก
โหสวยมากมีไอไอไอควันควันนี่คือน้ำแข็งแห้งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
มันเป็นไอน้ เป็นเครื่องผลิตควัน
อ๋อ
เราเปิดเนี่ยแล้วมันก็จะเปลี่ยนน้ำให้เป็นควัน
เหมือนอยู่ในป่าโอ้โห ตรงนี้ยังมีอีกบริเวณใช่ไหมที่ยังไม่เสร็จ
ใช่จริงๆแล้ว
อยากดูไหมอยากดู
มีแค่ส่วนนี้แหละที่ยังไม่เสร็จก็คือจะมี
ไอ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพาดูใส่
ห้อง
อ่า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 
รองเท้าหน่อยครับใส่รองเท้าหน่อย
มันจะฝุ่นนิดนึง
อ่าครับ
อ่าเด็กๆไม่ต้อง
อ่า
ก็ไม่นิดนะ
เข้าไป
จริงๆตรงนี้ตั้งใจเป็นอะไรครับพี่อู๋
อันนี้เป็นครัวค่ะ
ตัวนี้จริงๆจะเป็น living living ที่เป็น
อ๋อตรงนี้ living
double space มองไปเป็นห้องทำงาน
อ๋อมองไปห้องทำงานอ๋อและด้านซ้ายนี่คือ
ใช่
home theater
ห้อง home ใช่มาฝั่งนี้ก่อน
อ๋อนี่เป็นห้องทานอาหารเลย
ใช่นักกินข้าวจริงๆอ่ะตัวนี้ก็คือต้องเปิดโล่งก็คือกินข้าวริมสระแม่น้ำ
อันนี้จะเป็นครัว
อ๋อเอาแล้วมันจะมันจะมีแอร์ตรงนี้มันจะกั้นไหม
มีมีก็จะมีบานเฟียงเปิดปิดได้
อ๋อแล้วแต่ว่าเราจะเปิดหรือปิดแล้วตรงนี้จะเป็นครัวใช่ไหมครัวฝรั่ง
ใช่อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น pantry อ่า pantry เป็นครัวฝรั่ง
อ่าคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
น่าจะอ่าบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นกัน
นะ ค่อยๆโหถ้าเสร็จแล้วมันน่าจะสวยมาก
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวอ่าคุณอินมาอีกทีได้
ได้ได้เดี๋ยวขอบคุณเลยครับต้องมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งนี่ตรงตรงนี้เราสามารถรับวิวน้ำตกได้ด้วยนะ
แต่ก็ ใช่
อ๋อ โหมุมนี้เหมือนรีสอร์ทแท้จริงเลยนะเนี่ยอื้อหือ
ไม่นะคือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งใช่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรว่าตึกอะก็คือเป็นช่องลมพอดี
เหมือนรีสอร์ทจริงๆอ่ะฮะ อ่ะ
ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นแบบบรรยากาศแบบ outdoor ข้างนอกแดดไม่ลงก็จริงนะนะโซนเนี้ยนะคะแต่ว่า
อืม อ๋อใช่ใช่ เออ เออไม่เปียกด้วยนะเออลม
ลม ลมเย็น
ตรงนี้ลมดี
อืมอืมล
ๆในขณะที่
เพราะว่ามันเป็น
มดี
ตอนนี้คืออากาศข้างนอกกทมคือมันร้อนมากเลย
ทิศ ทิศอะไรนะเหนือใต้
ใช่อืม
อ่าตกเฉียงใต้ออกเฉียงเหนือ
อืมสวยมากอ่าตอนนี้ลงสระกันแล้วนี่นี่
ชุดแบบว่าจัดเต็มมาก
นี่เพื่อนๆของเด็กจิ๋วก็ลงกันด้วยนะอืม <laughs> มีมีหางให้เกสด้วยไหม
มีมี
หาเข้าไปเอาเดี๋ยว
เอาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากวางไปเอาให้
เอาอย่างหยิบให้หยิบให้
ฮะ
มี
แม่บอกขาเนี่ย
ไว้จริงจังนะไปไว้ให้ดูหน่อยได้ไหมฮะฮะเนี่ย <laughs> เจสไม่เปียกใช่ไหมวันนี้ หนูตั้งใจไม่เปียกเหรอ
ไม่อยากเปียกขนาดนั้นเยอะจัง
เกมสีสีไม่รู้จะเกมอะไรอ่ะเด็กๆก็สีคนละสียัง
เลือกแล้วค่ะ
อ่า
ฟ้า ม่วง เขียว
ไปเลย
<laughs> หัวเปียกแน่งานนี้เออจับจับ <laughs> ไปไปเป็นไปเป็น
นี่เกมไปเลย
โอ้ยดูมีอะไรมา โอ้โห แอนใส่ห่วงยางให้ลูกเร็ว
อ่าเลือกสีเร็วเลือกสี
โอ้
สี เอ่อดำ ชมพู
ไปเลยเร็ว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 
วายเชิญคอ อ่าไม่ชนะ
เป็นหน่อยลูก ไปน้องกายเป็นเลยน้องกายเป็นแล้ว
อ่านี่ถือก็คือเกสจับไม่ทันอ่าละหันมาก่อนอ่าให้เขาตกลงกันก่อนตกลงว่าสีอะไร เขาเล่นเกมอะไรกันฮะแม่แอนลงไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอา
อยากให้โดนผลักไหม
ไม่
โกรธไหม
โกดิ
โกรธเหรออ่าเรนโบว์คือเจ็ดสีแล้วบวกอีกสองอ่ะอ่าโอเค
กายเล่นเป็นเปล่ารู้กติกายัง
รู้รู้อ่ะพร้อมพูดไปเลย
สีฟ้า สีเขียว สีแดง
<laughs> โอ้โห เกณฑ์ทำอะไรอะเกณฑ์ ฮะอุ้ยอมยิ้มอันใหญ่เลยเหรอ โอ้โห สนุกไหม สนุกเหรอ โอ้ ดูสิ ดูสิ โอ้ หมาม้าระวังตกน้ำนะหมาม้า
ผักแม่แอนดีกว่า
ผลักไปนิดเดียวได้ลงเลยนะ
ได้คอนเทนต์เลยเนี่ย
เอาเอาเอามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ สาวสาวมาแล้ว
อะไรอ่ะสีจะฟันสองคนเหรอ
อันนี้ก็เล่นแจงนี้ไป เล่นแปะแข็งเอา เฮ้ยโดนน้องโดนน้องเย็น โอ้โอ้โอ้เจนเอาเอาเอาแข็งแล้วเอามีคนมาช่วย ต้องเป็นสองคนนะเป็นเป็นคนเดียวไม่ไหวนะโอ้ย โอ้ยเจนเจน เจนไปเล่นกับเขาด้วยนี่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  เจนเจนสนุก อ่ะ ตอนเนี้ย เมามันกันหมดแล้ว บรรยากาศ เนี่ยเขาสั่งข้าวมากินกันนะคะนี่ อันนี้เล่นอะไรอยู่เจส อ่านปากก่อนปลาเป็นปลากายปลาปลาตาย เจสอยู่นี่แหละเนี่ยเออตรงเนี้ย <laughs> นี่ มาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเลยมาเลยนั่นนะตรงมาเรื่อยๆซ้ายนิดนึงขวานิดนึงขวานิดนึงขวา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  เสร็จแล้วขวาอีกนิดนึง ทำไมเจสหนีได้วะ ทำไมเจสหนีได้ โอ้ยเพลิดเพลิน นี่บ่อน้ำตกนะยามเย็นโอ้ ลมลื่นอีกหน่อยจะมีปลาคาร์ฟตรงนี้อ่า มาลงอ่างจากุซี่หรอโอ้ ฮะ ไม่ร้อนแล้วโอ้เล่นสนุกเลยอ่ะ ชอบไหม ไม่ร้อน ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเยี่ยมชมบริเวณดาดฟ้าตอนเย็นๆนี่นะ นี่นี่นี่อันนี้ก็มีศาลา อืม โอ้นี่ วานิลาสกายเลยนะโอ้โห
เนี่ยพระนิกรชมเลย
ตอนแรกนี่ไม่ได้ดีไซน์มานั่งตรงนี้ถูกไหม
ถูกแต่ว่าอันเนี้ยไม้เทียมเหลือ
อ๋อ อ๋อก็เลยมาก่อ
ไม้เทียมเหลือก็เลยมาก่อแล้วก็
<laughs> อ๋อแล้วก็ปูหญ้าไปเลยใช่ไหมครับอืม
ทำ ใช่มีที่นั่งมีอะไร
โอ้นี่นี่เรามาดูพระอาทิตย์กันดีกว่า โอ้ เล่นเสร็จกินกันริมสระเลยเหรอฮะสาวๆฮะ อร่อยไหมฮะ <laughs> อร่อยมาก น้องเกณฑ์บ้านลุงอู่ดีไหมดีตรงไหน
ลงแข่งนะ
สระว่ายน้ำ
แล้วนอนนี่ไหมครับ
ไม่นอนเหรอ
ทำไมอ่ะ บ้านใหญ่นะโนโน
อ่าดูดู โนโน
ถ้าแม่แอนนอนนี่จะนอนไหม ถ้าแม่แอนนอนเนี่ย
เอาไหม
อ๋อดอยมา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 อ๋อ โอเค
เอาแล้วไม่นอนกับพี่แกแล้วเหรอเจ๊เจ๊
นอนกับได้อีกนะ
เดินดูดูทำสายตา ฮะ <laughs> เป็นไงเป็นไงบ้านบ้านเด็กจิ๋วเป็นไง
สวยมากค่ะใหญ่มาก
สวยมากอลังการมากเลยเนาะโอ้โห
จริงเหมือนอยู่แบบโรงแรมตลอดเวลาอะไร
อ่าเป็นไงกาย ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เล่นน้ำเหนื่อย
แนะนำเหนื่อย
ไงง่วง
วาย เหนื่อยด้วยนี่แย่งแย่งซีนอ่ะเนี่ยมามาบังกล้องเขาอะดูเด็ดูเด็เออ เหมือนเหมือนมาเที่ยวโรงแรมอ่ะเหมือนมาเที่ยวรีสอร์ทอะไรบางอย่างเออ
ใช่ มารีต้อง โรงแรมไม่ได้ต้องพูดว่ารีสอร์ทเพราะว่ามีความแบบว่าเป็นธรรมชาติ
อ๋อรีสอร์ท บางทีเราก็ไปเจอศรีพันวาบางทีเราก็เจอ
พุทธรักษา
เออบาง
บางทีเราไปเถอะคอสกุยบุรีอะไรอย่างนี้
เออ เออสวยจริงๆต้องบอกแล้ว
ใช่
บ้านบ้าน เขาสวยจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กวางเลยนะครับขอบคุณพี่อู๋ด้วยนะครับโอ้
เปิด
สนุกมากจริงๆฮะสนุกมากจริงๆไว้ไว้เสร็จสมบูรณ์ขอมาอีกรอบนะ นะครับเอามาดูหนังกันไว้เสร็จสมบูรณ์
นี่น้องน้องเบนมาดูหนังจอใหญ่เอาไหม
ดีไหมลงหนังเลยนะเอา
แล้วเดี๋ยวถามก่อนคาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อ
<laughs> ยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่กล้าบอก
อ๋อภายในปีนี้โอเค
โอเคได้ค่ะก็หวังว่าทุกคนนะจะได้เพลิดเพลินกับแบบวิวอลังการของบ้านลุงโอกับแม่กวางนะคะพ่อโอแม่กวางนะคะ
อ่า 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 อ่าน่าจะเป็นช่องแรกๆที่ได้มาเปิดบ้านเลยนะโอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย